แต่ก็ท่านสอนทุกวิถีทางนั่นแหละเนาะบางคนก็ ยังไม่มีสมาธิท่านก็สอนให้ ปฏิบัติเห็นไหมอานาปานสติ อ่า มันต้องอาศัยสมาธิอาศัยศีลอาศัยปัญญา สามประการนี้รวมกันเป็นหนึ่งเขาเรียกว่ามัคคะสามัคคี อ่าขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ ศีลสมาธิปัญญาต้องประชุมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มรรคมันถึงจะสามัคคีมันถึงจะเป็น มันถึงจะมีกำลังในการที่จะ ตัดกระแสกิเลสได้ นะ ท่านสอนทุกวิธีนั่นแหละ การเจริญสมาธิท่านก็สอน ท่านชมด้วยนะภาวิตาพหุลีกตาด้วยนะ แต่ไม่ได้สอนแค่นั่งทีนี้สมาธิมันไม่ใช่นั่ง ยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิด มีจิตตั้งมั่น ภาวิตาพหุลีกตานี่หลักใหญ่ก็คือทำให้มากเจริญให้มาก มากนี่ไม่ใช่ว่านั่งทั้งวันนะโยมมากนี่คือทำอยู่ตลอด ต้องมีจิตตั้งมั่นอยู่ตลอด ยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิดนะ ทำการงานก็จิตตั้งมั่นอยู่กับการงานแหละ นะ ภาวิตาพหุลีกตาก็แสดงว่าทำทุกๆอริยบทเลยยืนเดินนั่งนอน อริยบทสี่นี่อริยบทใหญ่นี่ ต้องรู้ต้องมีสติตั้งมั่นอยู่ เนาะ แต่การนั่ง ท่านสอนไหมการนั่งท่านก็สอนการยืนท่านก็สอน ภาวิตาพหุลีกตา ก็แสดงว่าต้องทำทุกๆอย่าง โดยจิตที่ตั้งมั่นเนาะ ส่วนนั่ง เจริญอานาปานสติสมาธิอานาปานสติภาวนา ท่านก็สอนอยู่ในเรื่องของท่านั่งใช่ไหม ในสูตรของอานาปานสตินั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่น เธอมีสติหายใจ ออกหายใจเข้า ออกยาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกยาวเข้ายาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้ายาว ออกสั้นก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกสั้นเข้าสั้นก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้าสั้น เนี่ยท่านก็สอนเรื่องนั่งก็คือในสูตรของอานาปานสติสูตรนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่น ไปแล้วสู่ป่าก็ตามสู่โคนไม้ก็ตามเรือนว่างก็ตามท่านว่านิสีทติปัลลังกัง นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ อุชุงกายัง ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเห็นไหม ก็มีแต่สูตรอานาปานสตินะที่เห็นเห็นมา ที่ท่านสอนเรื่องการนั่งด้วย แต่สมาธินี่มันไม่ใช่แค่อริยบทนั่งยืนก็เป็นสมาธิถ้าใจตั้งมั่น นอนก็เป็นสมาธิถ้าใจตั้งมั่น